โรงเรียนสุเหร่าสามวา วิชาการงานอาชีพป.1 สวัสดีค่ะ เด็กๆป.1 ทุกคน สัปดาห์นี้นะคะ วิชาการงานอาชีพ คุณครูจะมาสอนเรื่อง การหยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัวนะคะ คุณครูจะมาสอนในวันนี้ทั้งหมด 4 อย่างนะคะ โดย 4 อย่างนี้จะเป็นสิ่งที่เด็กๆ ใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือแปรงสีฟันของเรานั่นเอง เด็กๆ ตื่นนอนมาก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ทุกคนต้องใช้ในทุกๆ วันอยู่แล้ว วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิธีการจับแปรงสีฟัน และเมื่อใช้แปรงสีฟันเสร็จ เด็กๆ ควรทำอย่างไรนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แปรงสีฟันของเราสกปรกและเก็บรักษาได้นานค่ะ อย่างต่อมาสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหวีนะคะ เด็กๆ ต้องหวีผมกันทุกๆ วันอยู่แล้วก่อนมาโรงเรียน วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิธีจับและวิธีใช้หวีอย่างถูกวิธีนะคะ เด็กๆ อาจจะใช้กันผิดและไม่ดูแลหวีนะคะ เราก็ต้องมาเรียนรู้กันนะคะ สิ่งต่อมาที่เราจะเรียนรู้กันเลยก็คือช้อนกับส้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เด็กๆ ต้องเจอทุกวันอยู่แล้วค่ะ เพราะเด็กๆ ต้องใช้รับประทานอาหาร เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการจับที่ถูกต้อง และเมื่อใช้เสร็จเราควรทำอย่างไรนะคะ เราควรทำความสะอาดที่ถูกวิธีนะคะ เพราะว่าช้อนส้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้รับประทานอาหารเข้าไปในปากของเรา ถ้าเราไม่ดูแลและรักษาดีๆ อาจจะเกิดแบคทีเรียหรือสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกายเราทำให้เราป่วยได้นะคะ และสิ่งต่อมาสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาเรียนนั่นก็คือแก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำของเรานะคะ ก็จะมี 2 ชนิด แบบที่ 1 คือแบบอะไรคะ ไม่มีหูจับ และแบบที่ 2 แบบมีหูจับ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิธีการจับที่ถูกวิธีนะคะ ทั้ง 2 แบบ ทั้งแบบไม่มีหูจับ และแบบที่มีหูจับนะคะ และเมื่อใช้เสร็จเราควรเก็บรักษาอย่างไร มีวิธีทำความสะอาดอย่างไร เด็กๆ คะ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กับวิดีโอข้างหน้าได้เลยค่ะ
นักเรียนครับ เรามาเรียนรู้การหยิบจับและใช้ของส่วนตัวกันบ้างนะครับ ของใช้ส่วนตัวคือของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เพราะอาจติดโรคต่างๆได้ ของใช้ส่วนตัวที่ใช้เป็นประจำได้แก่ แปรงสีฟัน หวี ช้อน ส้อม และแก้วน้ำครับ ซึ่งของใช้ส่วนตัวแต่ละชนิด มีวิธีการหยิบจับและใช้งานแตกต่างกันครับ นักเรียนครับ การหยิบจับและใช้ของส่วนตัวแต่ละชนิด มีวิธีการดังนี้ครับ เริ่มต้นจากของใช้ใกล้ตัวชิ้นนี้กันก่อนนะครับ แปรงสีฟันครับ 1. การหยิบจับ ใช้มือที่ถนัดจับด้ามแปรงให้กระชับมือ จนกว่าจะแปรงฟันนะครับ ตัวอย่างจากภาพที่ปรากฏเลยนะครับ 2. การใช้งาน แปรงสีฟัน ใช้แปรงฟันให้สะอาด หลังใช้ควรล้างคราบยาสีฟัน และฟองออกให้หมด ก่อนเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ เรามาดูการหยิบจับและใช้หวีกันบ้างนะครับ หวี 1. การหยิบจับ ใช้มือที่ถนัดจับด้ามหวีให้กระชับมือ จนกว่าจะหวีผมเสร็จนะครับ 2. การใช้งาน หวีใช้สำหรับหวีผมให้เรียบ หลังใช้ควรดึงเส้นผมออกให้หมด แล้วเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ ต่อไปเรามาดูการหยิบจับและใช้งานช้อนและส้อมกันบ้างนะครับ 1. การหยิบจับช้อนส้อม จับด้ามช้อนด้วยมือขวา และจับด้ามส้อมด้วยมือซ้ายให้กระชับมือ ขณะตักอาหาร จนกว่าจะรับประทานอาหารเสร็จนะครับ 2. การใช้งาน ช้อนส้อมใช้ตักอาหารรับประทาน หลังใช้ล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง ก่อนเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ และสุดท้ายเรามาดูการหยิบจับและใช้งานแก้วน้ำกันบ้างนะครับ 1. การหยิบจับแก้วน้ำ การหยิบจับแก้วน้ำแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันนะครับ คือแก้วน้ำมีหูและแก้วน้ำไม่มีหูครับ 1. แก้วมีหู ใช้มือที่ถนัดสอดนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เข้าไปในหูแก้ว แล้วใช้นิ้วโป้งวางบนหูแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มครับ 2. แก้วไม่มีหู ใช้มือที่ถนัดวางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย จับแก้วด้านหน้า และนิ้วโป้งจับแก้วด้านหลังตรงกึ่งกลางแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มครับ 2. การใช้งาน แก้วน้ำใช้ใส่น้ำดื่มและเครื่องดื่มอื่นๆ หลังใช้ควรล้างให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้ง จึงนำมาใช้อีกครั้งนะครับ